สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ overgod tv และอยู่กับเกม Roblox แมพมวยไม่มีชื่อ โอ้ยไม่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 ทำเสียงครับไม่ดัดเสียงแล้วโอ้ยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับรายการโคตรเทพโทรทัศน์นะครับผมพบกับเกม Roblox แมพมวยอีกแล้วนะโอ้โหไม่ได้เล่นกันมานานมากเลยนะครับเป็นเดือนๆเลยนะครับเพราะว่า เออเกมมันไม่ค่อยอัปเดตนะครับแล้วผมก็เอ่อยุ่งๆนะครับเรื่องทรงเรื่องสอบเรื่องนู่นเรื่องนี่ครับคือแล้วก็เอ่อแบบว่ามันก็มีขี้เกียจบ้างอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็หงุดหงิดกับไอ้ YouTube นะฮะที่มันไม่ให้ผมสร้างรายได้สักทีนั่นแหละฮะอ่าโอเคครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับผมโอเคฮะซึ่งเกมก็อัปเดตค่อนข้างที่จะเยอะเลยใช่ไหมฮะอือหือก็เห็นไหมมี Legendary มาใหม่เป็น Freedom นะครับแล้วก็มีอ่า Shotgun ใช่ไหมแล้วก็ Turtle Style นะครับโอ้โห แบบว่าหมัดใหม่ๆมีมาเยอะแยะเลยนะครับก็ทำให้ผมสามารถทำคลิปได้เยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าเราขอเอ่ออาจจะไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะครับเพราะว่าเอ่อ ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะก็ไม่รู้ครับก็คือถ้าผมมีอารมณ์ผมก็อาจจะทำนะโอเคครับก็ตอนนี้ผมก็ไปหาเอ่อ slot style มาเพิ่มนะครับไม่งั้นนี่แม่งต้องจ่ายสามร้อย Robux นะครับไม่งั้น โอ้โหจนนะฮะไม่ได้ครับต้องไปหาจากแฟนคลับนะครับเออก็ขอบคุณน้องที่สปอนเซอร์มาให้นะเออทำให้ผมมี slot style เพิ่มโอเคครับเราก็มาสุ่มกาชาเลยดีกว่านะอ่ามาดูว่าจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองเล่นดูนะมาดูว่าฝีมือตกหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานมากนะ อ่า skip ได้ดีกว่าอุ้ย ได้ Turtle โอ้ Turtle Turtle อ่าเต่าอ่ามีใครอยากจะต่อยกับผมไหมครับ เออ นายตรงนั้นน่ะ เออนาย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 ต่อยกับเราได้ปะ มัน <laughs> คงจะงงทำไมทำไมต้องดัดเสียงหล่ออุ้ยแต่เกมอัปเดตเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีแบบ มีความแบบ เออดูมีออร่ามากขึ้นนะเออแล้วทำไมมันไม่มีคนอยากจะชกกับเราเลยฮะ เนี่ยมัน เอ เอฟ เค ตรงนั้น อืมหมอนี่ดูท่าจะเก่งเอาเรื่อง ส่วนนี้ก็ไม่สนใจอะไรเลยโอ้ยเอ้ยคนคนตรงนั้นน่ะคนตรงนั้นโอ้โหแม่งแดดโคตรกากเฮ้ยมานี่ดิมานี่ดิ เฮ้ยหมอนี่โอ้ยแต่งตัวดูมีสไตล์นะเนี่ยเอ้าเฮ้ย เอ้าอะไรมึงเนี่ย โอ้โห แย่งเหรอได้เลย จบกันนี้ก็ได้อุ้ย Hitman ได้ มาดูว่าว่าฝีมือผมจะตกหรือเปล่าแล้ว Turtle มันดีไหมอืม เฮ้ย reflex ยังดีอยู่เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีอันสองใช่ป่ะอันสองคืออะไรวะ เป็นหน้ากากตัวตลก คืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้อะไรกันเฮ้ยอือเฮ้ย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 อุ้ยหมัดหนักหมัดหนักอุ้ย เฮ้ย pattern เดิมๆ เฮ้ย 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 อะไรกัน pattern เดิมๆอืมอืมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กด กดเอาอ๋อ มันเป็นท่า มันเป็นท่า อ๋อ เป็น emote emote เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เก่งมาจากไหน เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยอืม raise your hand เอา <laughs> ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ เฮ้ยเอ้ย reflex ผมยังดีอยู่ อืม เฮ้ย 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 เฮ้ยได้ไงกัน เตรียมหลบไปทางซ้าย มาสิเฮ้ยหลบไปทางขวาดีกว่า เฮ้ย อืมล้อเล่นผม raise your hand <laughs> เริ่มงงงงงงง raise your hand ทำไม อืม ก้มเลย เอาแม่งรีตัวเลย เออ โอเค โอเคไม่ถือว่าเป็นการวอร์มที่ดี โอเค มาไหนลองลอง อุ้ย เอาว่ะคนนี้น่าจะดูโหดเอาเรื่อง อืม เฮ้ย โอ้โห เรามี เรามีโยกเลยเว้ย เฮ้ย อืม แอนิเมชันเลยครับ อืม raise your hand เฮ้ย ทำไมแอนิเมชันเขากระตุกอย่างนั้นวะ นี่ครับ ไม่รู้ละ กูซัดก่อนเลย อุ้ย อุ้ย หมัดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย หมัดหนักเป็นว่าเฮ้ย ทำไม ทำไม ทำไมเน็ต ping ping เฮ้ย อุ้ย โอ้โห ไม่ perfect dodge ได้ไง เฮ้ย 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 ไอ้มานี่ มานี่ อืม อุ้ย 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 Iron Fist นี่ว่ะ อ๋อ มาสิ ต้องต้องจริงจังนิดหน่อย เฮ้ย อืม หลอกเล่นนะเอ้ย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 เฮ้ย ใครมันส่งข้อความเลยมา อืม ต้องหลบไปทางขวาสินะ เฮ้ย รีบไปไหน กูพี่เหรอ อืม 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 เทคนิคยุคโบราณ รู้จักไหมฮะ ไอ้หน้าใหม่ เอาเฮ้ย รีบหลบไปหน่อย มาดิ มาดิ อืม มาดิ นี่คือเทคนิคของนายฮาโตริ กันแล้วก็หลบ เฮ้ย เทคนิคของโอก็อต <laughs> เฮ้ยไม่กด กดท่าไม่ทัน เฮ้ย อืมมันจะ cancel animation ซะหน่อย อืม มาดิ มาดิ เฮ้ย อืมโอ้ยมันกด แม่งก็จะเล่นท่ายากก็ไม่ได้ มันต้องหลบไปทางนี้สินะ ทางนี้โอ้ยหลบเร็วไปก่อน เฮ้ยมันถอยอย่างเดียวเลยมันอืมอุ้ย ต่อยถึงไงวะ อืมมาครับ จะเล่นต่อละอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันตรายอันตรายฮะ อืมรีบไปไหนฮะ โอ้ย อืมเก่งนะใช่ไหม เก่งนักใช่ไหมอืมอืมอืมเอา เอาแล้วไงเอาแล้วไง อืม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  อืมมาสิมาสินี่ stand by bowl เอ้ย standing bowl <laughs> มา ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องที่ดี อืมหมัด Turtle งั้นเหรอ อืม อืม Turtle เจอ Turtle School หน่อยเอาเฮ้ย อืม ผมมาจากสำนักเซียนเต่านะเว้ย รู้จักเปล่าผู้เฒ่าเต่าอ่ะ อืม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 ซอยซอยอืมอืมงงงงเอาเฮ้ยอืมแม่งเอ้ยจะกดเกียนเกียนซะหน่อย เฮ้ยโอ้ยมันมันมันรู้ดีเฮ้ย อืมอะไรอะไรเฮ้ยอืมยุบยุบเฮ้ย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  yes your hand เฮ้ยก้มหลบเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้วะอืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เว้ย แต่ไอหมัดเต่านี่อันติมันเป็นยังไงวะ จะจะต้องลองดูนะเอ้า ไม่น่ารอด อุ้ยเอ้า เอ้ย เอ้าเฮ้ยได้ยังไงเฮ้ยมึงมึงมึงกล้าดียังไงฮะฮะกล้าดียังไงกล้าดียังไง เฮ้ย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 รู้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 ทิกมึงเลย เฮ้ยรีบหลบเหรอรีบหลบเหรอไม่ใช่รีเฟกก็โดน เข้ามาสิมาสิมาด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 ิ มาดิเอาเฮ้ย โอ้โหหมัดมันแรงจริง กดกดท่าด้วยวะเอากดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวลุกมาลุกมา standing bow เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบไปทางต้องหลบไปทางซ้ายนะ อุ้ยนี่อืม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 มามามา มาดิ อืมอุ้ยหลบไม่ได้เว้ย มาอันติคืออะไรกัน เฮ้ย โอ้โห อุ้ย หลบโค้งในนะแล้วก็อัปเปอร์คัต โอ้ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> ท่าเทใช้ได้แต่ damage แรงหรือเปล่าไม่รู้ อืม นี่เลยก้มโค้งเลย ก็มาดิเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ผมก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่า ulti ไอ Iron Fist เนี่ยมันก็แรงเอาเรื่องเหมือนกัน อืมอืมอืมงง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 งแอนิเมชันแอนิเมชันแอนงงแอนิเมชันดิอืมอืมอืม raise your hand อืม อืมโอเคเนี่ยมันชอบโยกหลบก่อนนะอ่าไอพวกนี้ต้องแก้ <laughs> ต้อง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 จัดการมันด้วยแบบยังไงอะ ต้องรอมันหลบนะเฮ้ยมันมันเล่นมันเล่นช้าเว้ย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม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 อื ไหนดูดิอุ้ยโอ้ยโอ้ยมันเอาเรื่องเว้ยมันเอาเรื่องเว้ย มันเอาเรื่องเว้ย นะครับเราผมจะเข้าไปเอ้ยหลอกเฮ้ยอุ้ย โอ้ย อันตรายเว้ยอาบูไนอาบูไน อืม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  ทำทำงี้อุ้ยนี่เอาแล้วไงเอาแล้วไง เขียบจริงจังครับ ได้เวลาจริงจังแต่ไม่จริงโจ้อุ้ย หลบไปทางนี้ หลอกมันหลบหลอกมันหลบหลอกมันหลบจากนั้นก็ raise your hand เอ้ยหลบหลบโอ้ยหลบไม่ทัน โอ้ยนี่รีบไปหน่อยรีบไปหน่อย มาดิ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  raise your hand โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมปิดด้วยท่า raise your hand ดีกว่า อ้าวเฮ้ยเอา จะผมจะพลาดไม่ได้นะเนี่ย เพราะว่า หมัดมันหนักมากเลยใช่ไหม เอ้ย raise your เฮ้ยไม่ได้ว่ะ โอเคแปะเอ้า <laughs> ว่าจะปิดสวยๆด้วย raise your hand อืม raise your hand เลยผมคือที่หนึ่ง โอเคนะก็ถือว่าเป็นการวอร์มที่ใช้ได้เลยแหละนะ อ๋อ ดูสิได้อะไร อ๋อ โอเคนะฮะอุ้ยหมัด Turtle ก็เล่นสนุกใช้ได้นะเนี่ย อือหือมาครับ เดี๋ยวลองผมจะลองสุ่มให้ได้หมัด เอ่อ shotgun นะอ่าใช้เลย lucky spin เอ้ยมาแล้ว shotgun โอ้โห ไหนดูดิหมัดเป็นยังไงอุ้ยกดตัว R เพื่อบาเรสเหรอ
นานี้
อุ้ยอุ้ยแยบอุ้ยแยบดูเอาเรื่องเนี่ยแต่มันดูอ่านง่ายไม่รู้อะ แต่ว่ามัน มัน มันมันมันเหวี่ยงไปข้างหลังอะ ไม่มั่นใจเหมือนกันเอ้ยใช้ shotgun ได้เหรอ อุ้ย the guy don't care ว่ะอุ้ย สนใจชกไหมครับ พ่อหนุ่มอุ้ยเอ้า ใครเข้ามาเอ้าเอ้า เฮ้ย นี่ผมชกกับผีเหรอ เอาเอาเอาแล้วไง โอ้ย raise your hand กันเลย แล้วก็หลอกเข้าไปยับเลยอืมอ๋ออ๋อเฮ้ยกดตัว R โอ้โอ้อุ้ย shotgun จริงด้วยว่ะ โอ้โหในการ์ตูนมันชกอย่างนี้เหรอวะ จำไม่เห็นได้ นี่หมัดอะไรวะเนี่ยโอ้โหทำไมมันดูปิงปิงยังวะ แต่ หมัดนี้มันดูไม่ค่อยนี่เลยฮะ เออไม่ค่อยถึกนะฮะ ไหนดูดิหมัดขวาเป็นไง โอ้ โอ้ด้านเดียวเหรออุ้ย smash smash อะ smash เฮ้ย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  เฮ้ยเอาเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเฮ้ยหลบไปทางขวา เฮ้ยเฮ้ย smash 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 เฮ้ยเฮ้ย bullet เฮ้ยโอ้เฮ้ย เอาไม่ใช่ bullet ด้วยว่ามัน shotgun พูดผิด เฮ้ย smash เฮ้ยยับเฮ้ยไม่ใช่มันออกหมัดขวาด้วยป่ะ หมัดก็ใช้ได้เนี่ย ดูเล่นสนุกดีนะอ๋ออ๋อ lag อ๋อโอเค เข้าใจนะหมอนี่ lag lag จริง เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ แต่มันน่าสนใจนะเกมมันมีระบบแบบเออกด skill เพิ่มเติมอะไรเงี้ย เออน่าสนใจนะโอเคครับแล้วเราก็ smash รัวๆเลยอ่าแก้ไม่ได้ใช่ไหมเอาแก้ได้นี่หว่าเฮ้ย เฮ้ยอืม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 เฮ้ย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  raise your hand หลอกเล่นเอาเฮ้ย เอ้า โดนได้ไงวะเนี่ยอ๋อหมัดเต่า อืมแล้วไงหมัดผมไวกว่าเว้ย เฮ้ยแยบเฮ้ยได้ไง เฮ้ย โดนสแปมกลับนะฮะ เพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อย เดี๋ยวผมจะลองดูอ่ากลมๆนะครับกลมๆเฮ้ยผิดผิดมุมผิดมุม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองนะกลมกลมกลม อู้เอาโดนได้ไงอ่ะ มันโดนได้ไงวะ เดี๋ยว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  กลมกลมกลมเอ้ยเอ้ยมันหลบไปได้ Raise your hand เอ้ยไม่ได้เว้ย เฮ้ยยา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 อืม เฮ้ยอืมอืมเฮ้ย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 ทำไมต่อเฮ้ยอืมอืมอืม แล้วก็ต่อด้วยท่า ท่าอะไรท่า raise your hand เอาเฮ้ย เฮ้ยงั้นเราต้องใช้ท่าผสม เป็น raise your hand ballet โอ้ raise your hand เฮ้ยโอ้โห เอาว่ะ raise your hand แล้วต่อด้วย river bowl ความเบียวขั้นสุดนะฮะ คุณคิระโยชิคาเงะ เกิดปีสี่หกด้วยโอ้โหดูโตเหมือนกันนะเนี่ย งั้นปีนี้พี่ก็ ยี่สิบแล้วใช่ไหม อือหือ เฮ้ยยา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  เฮ้ย อืมโอ้ยเอาว่ะแอนิเมชันอะไรกัน อุ้ยอุ้ยต่อยรัวจัดนี่ shotgun จริงเหรอวะเฮ้ยเป็นอะไรไอ้หนุ่ม อือหือเอาเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยมึงมึงเล่นโปเหรอเฮ้ยมึงมึงมึงเล่นโปเหรอมึงโดนเอาเอ้ยอะไรกัน หลบไปทางขวา เอาจริงละ ผมเอาจริงละอืม เฮ้ยยยยยยอุ้ย อืมถ้าพลาดทีก็ซวยเหมือนกันนะฮะ เอาทำไม stamina ไม่รี หลบไปทางขวา หลบไปทางซ้าย เย็บ แปะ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 แกล้งรอหลบอุ้ยอืม ก็เอาเรื่องกันนะเนี่ย smash Raise your hand ไม่ท่ามันไม่มีประโยชน์เลยเว้ย อุ๊ย เฮ้ย Raise your hand เอ้าอื้อหือเอ้ยผมจะแพ้หรือเปล่าวะ แพ้แน่เลย อ๋ออ๋อยังมียังมียังยังมีอีกแบบหนึ่งชีวิตนะฮะ โอเค มานะครับ ผมขอปิดด้วยท่าเท่ๆเลยแล้วกันเช่นท่านี้ Raise your hand เออแม่ง โอ้โหว่าจะปิดเท่ๆเฮ้ย เอาแล้วไง งั้นผมขอ นี่เอ้ย เอาหือ เฮ้ย โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ยโอ้ยจะจะแพ้เนี่ย เฮ้ยเอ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 ้ย ไม่ได้เว้ยอืม อืม <laughs> เล่นแบบเดิมนี่แหละ โอเค ฉันคือผู้ชนะ <laughs> โอเคครับผม ก็เป็นไงบ้างฮะอุ้ย ดูดิ โอ้สองสปิน โอเคฮะ ก็โอเคนะครับ โอเคฮะคุณผู้ชม เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ ท้าทายครับ แต่ผมไม่ชกนะโอเคครับ ก็เป็นไงบ้างครับกับการรีวิวหมัดเอ่อ shotgun นะครับ กับหมัดเอ่อ Turtle นะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม ก็อ่ามาพอหอมปากหอมคอนะ ส่วน freedom เนี่ยก็อาจจะต้องรอผมสุ่มได้ก่อนนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้อ่าขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้กันต่อในคลิปหน้านะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมครับ เอ้ย ขอบคุณมากครับที่เข้ามา เอ้ย กูจะพูดอะไรเนี่ย ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมจนจบด้วยนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ วู้ฮู้